สวัสดีครับ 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 เรามาซื้อ stream กันดีกว่า โลครับโลครับ มาแล้ว มาเล่น Valo กัน โหล
โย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 
ผม stream อยู่เนี่ย ผมเพิ่งกลับมาปุ๊บก็ stream ต่อเลย โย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 
โย
โยโยโย
ปรับ ดี พี ไอ กัน
โอ้โห นี่ผมจะ test กันนะครับ นี่เวลาคุณกด subscribe นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้
ไหนวะลองกดดิยังไม่ได้กดเลย
ในเวลาคุณกด subscribe มันจะขึ้นจอ
ไหนอะ แชร์ดูหน่อยดิ
พี่ก็ไปดู stream ผมเลย
เอาใหม่ดิ ลอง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 กดใหม่กันแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ เปลี่ยนชื่อได้ยัง
หึ
เปลี่ยนชื่อได้ยัง
เปลี่ยนชื่ออะไร
ชื่อเกมอะ
เออว่ะลืมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนกันดีกว่านะครับ Riot Games ต้องต้องปิดหน้าจอก่อนเดี๋ยวเขารู้รหัสเดี๋ยวเขารู้รหัสนี้ ยังไม่อยากโดนแฮ็กรหัสอะเคิร์ฟ password
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
เสียงเบาว่าหรือว่าอะไร
เสียงเหรอ ไม่เบานะ
เออ
เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปลี่ยนชื่อแล้ว อ้าว วันที่สิบสี่วันที่สิบสี่ ลืม ต้องวันที่สิบสี่เท่านั้นว่ะ ตืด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  ตืดตืด ตืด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 
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โหล นาวินไม่อยู่เหรอ
มาเดินมาไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อาปากีนมอร์อากมีนมอร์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 
พี่คนนั้นเล่นอยู่นะ
ช่างเขา เรื่องของเขาเพราะเขา เพราะเขานั้นไม่ได้เล่นด้วยกัน เอ้ยใช่ป่าวะ เออเขาเล่นคนเดียวอ่ะคนหนึ่ง on คนหนึ่งไม่ on เป็นครั้งแรกนะครับที่เห็นพวกเขาไม่ได้เล่นด้วยกัน
Found.
พี่ลองกดติดตามดิลองลองดูดิพี่ลองกดติดตามดู
ผมกดแล้วนะ
ใช่เหรอมันไม่ขึ้นเหรอ
ผมกดตั้งแต่สามสิบวันแรก
สามสิบวันแรก มันก็ไม่น่าขึ้นหรอกมั้ง ต้องกดใหม่
ผมไม่กดใหม่หรอก
มันผมผมว่ามันไม่เคยเลยผมผมต้อง test ระบบก่อนไง มันผมผมก็ไปดูมามันมันก็ไม่เห็นขึ้นเลยอะ
เย่ไม่มีสโมกล่ะ ผมไปเล่นไซเฟอร์มาเว้ย
อืม อยากรู้ว่าตอนเวลาเนี่ยเวลาผมพูดเนี่ยพี่ได้พี่พี่พี่ได้ยินเสียงเคาะป่ะ
เอาใหม่ดิ ไม่นะ
ใช่เหรอ แล้วถ้าไง
ได้ยินอยู่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เสียงขูดไมค์เอาเอาเล็บขูดไมค์ ทำทำไมก็ไม่รู้ ตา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 เฮ้ยพี่อาลีเพย์มัน มัน มันอะไรไม่รู้กับยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่เราต้องเล่นเฟนซี่
I'm out of here.
โคตรเวอร์
Go, go, go.
พี่เล่นตัวอะไร
ไซเฟอร์
Go, go, go.
ไอมิกบอกว่าไซเฟอร์โดนโดน nerf
เรื่องของไซเฟอร์ดิ
โอ้โห โคตรโหดเลย
เฮียเมาส์โคตรช้าเฮีย
พี่ไม่เล่นกันเหรอโยนเหรอวะ อุ้ยกูหัวแตกไหมเฮ้ย เฮ้ยลงมาให้กินเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมาให้กินแต่แม่งยิงไม่ตาย เฮ้ยเวอร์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 จำพี่ก่อนจำพี่ก่อน มันตามหลังพี่มา มันก็ตายไปแล้วหนึ่งตัว
Surprise.
แล้วก็ไม่ปล่อยโคนด้วยนะ นี่ โคนก็มีไม่ใช้วะ
Cutting through.
ไอ้ควาย
Last player standing.
โคนมีไม่ใช้ เซฟโคนไว้ทำไมวะไอ้โง่ อ๋อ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  จำพีกไงจำพีกจำพีก
I will kill their healer. It's the only way to keep them all dead.
I'm out of here. Gotta go.
อันนี้พี่คิดยังไงครับถึงเล่น Shorty เล่น Shorty กับ Bucky ครับ คิดไงครับ เฮ้ยคิดไงเฮ้ยคิดไงเฮ้ย เฮ้ยคิดไงเฮ้ยเฮ้ยคิดไงเฮ้ย เฮ้ยตอบก่อนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดก่อน
ฮัลโหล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 
อุ้ยอุ้ย
Time to jump.
วิมันสโมกี้ว่ะ โอเค มีแปลว่ามันอยู่ฮอคนหนึ่งเหมือนเดิม แอบในนี้ดีกว่า พี่เชื่อว่ามันลงมา
ไม่เชื่อเว้ย
ไม่เชื่อเหรอ
Our spike's down.
แต่พี่ได้เห็นดี
Spike down mid.
ตูแทงแล้วตอนนี้
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงลงมาละเสียงเสียงมันจะลงมาละ เสียงเหมือนกำลังจะลงมา นั่นไงอีควาย
Coming through.
โง่ ลงมาทำไมวะ
I got spike.
อุ้ยอุ้ยค้าง
ออกไปแล้วตอนนี้ออก
แล้วก็หลุดเลย เอ้ากลับมาแล้ว เฮ้ยผมรอดได้ไงวะ
บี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 
ผมรอดได้ไงเนี่ยผมรอดได้ไงเนี่ยผมรอดได้ไงเนี่ย
โอเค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 
Thirty seconds left.
ผมนึกว่าผมไปละ อยู่ผมแบบกระสุนไม่จำกัดอะพี่ผมยิงได้โคตรรัวเลยเมื่อกี้ ก่อนที่ผมจะหลุดอะ
Go, go. Gotta go.
เฮ้ยแพนแพนแพนสกา มิสกามิสกามิกีสเมาส์
One enemy remaining.
มีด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 โยรูมีดโยรูมีดโยรูไม่มีดวะ ดูมีดมันโชว์เลยเนี่ยเดี๋ยวมีดมันได้เลยนะ แฟงมันก่อนผมไปเลิก อุ้ยมันมามันมา มันรู้ว่าผมจะมาเลิกมันมันรู้ ผมปะ
ไม่เห็น
ผมวาร์ปได้เมื่อกี้
อะไรของมันวะ
เมื่อกี้ผมอยู่ๆผมวาร์ปได้เฉย
โอเคโอเค
This isn't over.
อุ้ย เฮก แล้วไม่ตายด้วยนะ อยู่ๆแม่งอยู่ๆแม่งไม่ตายด้วย โคตรโหด อะไรกันครับเนี่ย fucking อินเทอร์เน็ตว่ะ เอ เอส แม่งกาก
I'm out of here.
That time. 面白い。
โมชิเด จังหวะนี้ยังไงครับผมว่าปรับหัวแตกหนึ่ง ดูทรงนะครับว่าเหมือนจะไม่มาอีกแล้ว เหมือนจะมาตัวเดียว ตัวอื่นน่าจะหลับไหลอยู่ในทุ่งนา ไปเรื่อยเลยผม จริงแล้วน่ะ ผมน่ะเป็นคนดี ไม่ใช่คนร้ายอย่างที่เธอคิด ผมไม่กล้า peek ถ้าผม peek ผมมีโอกาสตาย peek แลกชีวิตดีกว่า อ่า นั่นไงตาย โอ้โหโอ้โยรุโยรุ fucking aim โยรุโยรุ bro what the fuck are you doing? เฮ้ยพี่พี่ทำอะไรทำอะไรอ่ะ ชิวจัดเอามัน defuse แล้ว โอ้โห My bad. มันไม่ใช่ my bad หรอก มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ไม่เป็นความผิด
Last player standing.
มาแล้วมาแล้วผมกลับมาแล้ว ผมค้าง ฮัลโหลพี่ได้ยินปะ?